สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สุคนครับพี่น้องครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผม ได้ ทำการซ่อมนะครับตัวลูกประคองนะครับโซ่นะครับ สาเหตุ ก็มาจากมันมันขาดดูนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ก็ขยับไม่นะครับพี่น้องให้มัน ตรง ให้สเตอร์นะครับมัน มันตรงร่องของ โซ่พอดีนะครับ ก็ได้ทำการ ซ่อมเรียบร้อยนะครับก็สิ มาลองให้เบิ่งครับพี่น้องครับ มาลอง เบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่นะครับ รถคันนี้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงครับพี่น้องครับ สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ ทำการขึ้นตู้นวดครับ เป็น หัวเกี่ยวครับ ครับพี่น้อง ตรงครับ แต่สเตอร์ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าสีบ่ตรงครับพี่น้องครับ ครับหลังจากที่ ซ่อมไปแล้วนะครับจบไปแล้วนะครับปัญหาหนึ่งนะครับพี่น้อง บัดนี้สิ พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่น่าปวดหัวนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับผู้ที่ ใส่รถเกี่ยวนะครับคูโบต้านะครับ ก็คือปัญหาลูก รอลเลอร์นะครับลูกปืนแตกเร็วนะครับ สาเหตุมันเกิดมาจากอิหยังนะครับพี่น้องมาฟังเบิ่งนะครับแล้วก็พิจารณาไป นำกันนะครับกับชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ สำหรับผมเองนะครับ ผมก็ได้ ปรึกษานะครับกับช่างเด่นนะครับ ได้สอบถามเพิ่นนะครับ สาเหตุที่ลูกปืนมันแตกเร็วนะครับ เราเปลี่ยนมาแล้ว นะครับ เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนซีล แล้วนะครับ มันเป็นหยังมันคือจังแตกเร็วนะครับ พี่น้อง เอาไปใส่บางเทื่อก็ แทนที่มันสิได้ จักฤดูกาลหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้นะครับ ได้ประมาณสิบมื้อ สิบห้ามื้อจังซี้นะครับ พี่น้องมันก็ แตกแล้วนะครับ ก็โยกก็คลอนแล้วนะครับ ก็เลยได้สอบถามเพิ่นว่ามันเป็นนำอิหยังนะครับ ช่างเด่นก็ได้บอกนะครับว่า มันเกิดมาจากซีลนะครับ ซีลที่เราซื้อมาใส่นี่ มันอาจสิบ่แม่นของแท้จากศูนย์นะครับ แล้วก็เวลาเราประกอบนะครับ มันอาจสิ ประกอบได้บ่ดีนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำ เข้าไปนำ ลูกปืนได้นะครับ เข้าไปในข้างในข้างในตัวนี้ได้นะครับ ข้างใน พอมันเข้าได้นะครับ ทุกอย่าง ลูกปืนจบแน่นอนครับ พี่น้อง ถ้าเกิดน้ำเข้าได้นะครับ พอน้ำเข้าได้ขี้ตมมันก็ต้องเข้าได้ บัดเทื่อนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ลูกปืนเฮาแตกนะครับ มันก็ น่าสิเป็นความจริงจังที่ ช่างเด่นเว้านะครับ พอมาเปรียบเทียบใส่ลูกนี่นะครับ ลูกบนนะครับ มันบ่ถึกน้ำนะครับ พี่น้อง ทั้งๆที่ข้างบนมันมีอยู่แค่ลูกเดียวนะครับ พี่น้อง มันก็บ่ค่อยแตกนะครับ ลูกนี่นะ ลูกปืนก็บ่ค่อยแตก สองปีสามปีก็บ่บ่ได้เปลี่ยนเทื่อหนึ่งนะครับ ลูกปืนตัวนี้ มันสิได้มาเปลี่ยนแต่เฉพาะตัวล่างนี่ครับ พี่น้อง สาเหตุเพราะว่าตัวนี้มันบ่ถึกน้ำครับ พี่น้อง มันบ่ถึกน้ำแล้วมันก็บ่ถึกขี้ตม มันก็เลยทนครับ ผม ซื้อ ลูกปืนมานะครับ ผมซื้อยี่ห้อเดียวกันกับ ของศูนย์ที่ใส่นะครับ พี่น้อง แต่ว่าซีลนี่ผมสิซื้อซีลของเทียมนะครับ ซีลของเทียมแปดสิบบาท แต่ว่าซูนไอ้ซีลของศูนย์นี่ สองร้อยสามสิบบาทครับ แพงกว่าลูกปืนอีกครับพี่น้อง ผมก็เลยบ่ใส่นะครับ ผมก็เลยใส่ของเทียมดีกว่าผมว่าสำหรับความคิดผมตอนนั้นนะครับ บัดเทื่อนี้เอามาใส่ ตอนนี้เป็นปีที่สองครับ รถคันนี้ที่ผมซื้อมานะครับ เปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนซีลแล้วนะครับ บ่พอสามมื้อครับพี่น้อง โยกค้อนนะครับ ลูกปืนแตก นี่แหละครับพี่น้อง สาเหตุ ที่ลูกปืนมันแตกนะครับก็เพราะว่า ซีลมันบ่ดีนะครับพี่น้อง ซีลบ่ดีมันเฮ็ดให้น้ำเข้าได้เฮ็ดให้ขี้ตมเข้าได้นะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ลูกปืนมันแตกเร็วครับพี่น้อง พี่น้องลองสังเกตเบิ่งลูกที่เฮาไปซื้ออยู่ในศูนย์นะครับเฮาซื้อมาเป็นชุดนะครับ เทิงลูกปืนเทิงลูกรอลเลอร์นะครับ เทิงแกนนะครับ ราคาชุดหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท อันนั้นมันสิทนกว่าเฮา เฮาซื้อลูกปืนมาประกอบใส่นะครับ เพราะว่าลูกนี่มันก็เป็นของใหม่ซีลกับของจากศูนย์นะครับ ลูกปืนกับของศูนย์นะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่มันทนนะครับ คันแม่นผู้ใดที่มีกำลังแน่นะครับ พี่น้องก็ ซื้อ ของศูนย์มาใส่เลยครับพี่น้อง คันเฮาใส่ของศูนย์ละ มันสิมีความคุ้มค่ากว่าครับ กว่าเฮา เฮาซื้อซีลของเทียมลูกปืนของเทียมมาใส่นะครับ มันมันมันสิ ได้คุณภาพหลายครับ บางเทื่อนี่ผมก็รู้จักแล้วครับว่ามันเป็นเพราะอิหยังนะครับก็เลยเอามา ถ่ายทอดนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เพื่อ ให้มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับผู้ที่ มือใหม่นะครับมือใหม่ขึ้นกับผมนะครับแล้วก็พี่น้องที่ กำลังตัดสินใจสิซื้อนะครับ ก็ ฟังข้อมูลไปนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ พวกช่วงล่างนี่ สำคัญครับพี่น้องสำคัญแฮงนะครับ ถ้าเกิดมันไปมีปัญหานะครับในในขี้ตมนะครับ บางเทื่อนี่ถ้าเกิดมันไป หลุดไปแตกไปหยังในขี้ตมนะครับรถเฮา ไปบ่ได้ มันมันสิยากครับพี่น้อง ยากนี่มันบ่แม่นเปลี่ยนยากดอกครับพี่น้อง มันยาก ยากหาขอนหาไม้หาหยังมามุดนำขี้ตมนะครับพี่น้อง เพื่อเฮาสิยกรถขึ้นได้นี่ เฮากับ หมดไม้ไปหลายเติบครับพี่น้อง บัดเวลาเฮาไปเฮ็ดงานแล้วเฮาจักสิไปหาไสได้ครับ นี่แหละครับปัญหาที่ว่ามันยากนะครับเปลี่ยนน่ะมันก็เปลี่ยนบ่ยากดอก มันยากนะเฮายกรถยกหยังขึ้นนี่ครับ เพื่อสิยกขึ้นได้นะครับ นะครับคลิปนี้ก็ เอามาฝากพี่น้องนะครับ ก็ศึกษาไปนำกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ